ไอ้แตง
เอาไว้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดึงกระดานออกก่อน
โอเคขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยขึ้นไปอยู่ข้างบนเลย
เอา
นั่นแหละนั่นแหละ
ไป
มา
อุ้ยลอยอ่ะ
เอาลอย
ให้มันลอย
ให้มันลอยเลย
นั่นแหละ
ไปดันมาดันมา
ดูนะพักดู
โอ้ยติดตะปูพี่อ้วน พับผิดทาง
3
เอาไป
ไป เอาดันนะ ไป
เย็น
ไปพอเปล่า
พอ
เอาเดี๋ยวแล้วเอา
เอาปล่อย
ปล่อยนะเอาไป
ไป
เดี๋ยวนะทีเนี้ย
เอาตัวนี้มารับเหรอ
มีกระดานอีกอันหนึ่ง
ไม่ได้เอากระดานที่อยู่รถ
มีไหมอยู่บนรถเอามาลงเลยผมจะลากมา
เอากระดานอยู่รถมา
ตุ้มรถเนี่ยแบบตกงานเป็นแถวแล้ว นั่นแหละ
นั่นแหละไปเอายัง
เอา
ไป
ดันนะไปนะเอาไป
ทีนะ
เฮ้ย